ฉะนั้นเราเห็นเลยว่าว่า ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเขาไม่ไม่ได้ทำกันแบบตามอำเภอใจอย่างเดียวนะครับ
อืม
ผมว่ามันมี
มียุทธ
ความ จุดซ่อนเร้นทางความคิดทางยุทธศาสตร์แฝงอยู่ด้วย ก็คือต้องใช้ระยะเวลาสั้น
อืม
ๆ ในการบริหารจัดการ real sector ของอเมริกาให้เข้มแข็งให้มากที่สุด เพื่อเตรียมรองรับกับสงครามขนาดใหญ่ที่มีโอกาสเกิดขึ้น การใช้ไอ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  reciprocal tariff แบบแบบที่เห็นอยู่ขณะนี้เนี่ยนะฮะแน่นอนเลยนะครับนะ ก็คือว่ามันจะเกิดขบวนการของการ
ค่ะ
reshore onshore อย่าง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 ค่อนข้างจะมีนัยสำคัญ
ค่ะ
เพราะตอนนี้คนเริ่มคิดใหญ่ว่าเอ๊ะถ้าคุณไปไปไปลงทุนที่ประเทศอื่น แล้วคุณไปเจอภาษี transshipment สี่สิบเปอร์เซ็นต์นี่นะครับมันคุ้มหรือเปล่า สู้กลับไปลงทุนในอเมริกาเลยดีไหมถ้าคุณเจอ สี่สิบเปอร์เซ็นต์นี้นะฮะนะครับ
อืม
นะ
ค่ะ
ในอุตสาหกรรมหลาย ๆ ตัวเนี่ยใช่ไหมครับ ฉะนั้นแน่นอนเลยนะครับ ถึงแม้ว่ามันไม่ไม่สามารถเรียกอุตสาหกรรม กลับบ้านได้ได้ ได้ได้เป็นส่วนใหญ่นะฮะแต่ว่ามันจะกลับบ้านอย่างน้อยทำให้อเมริกา break even ทางด้าน real sector ได้ ถ้ามันจะเกิดสงครามขนาดใหญ่ก็คืออเมริกาเป็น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  <laughs> เป็นต้นเหตุเป็นผู้นำในการก่อสงคราม
ผู้นำ
ก็คือเป็นคู่คู่ต่อสู้หลักนะฮะไม่ใช่ให้ยุโรปเป็นผู้ก่อ เหมือนทั้งคู่ของสงครามโลกอ่าเมื่อเมื่ออ่าเมื่อเมื่อ เมื่อในช่วงที่ผ่านมา คือครั้งทั้งสงครามโลกครั้งครั้งที่หนึ่งครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สองด้วยนะครับนะ
อืม ค่ะ
ฉะนั้นเมื่อเป็นเป็นคู่ต่อสู้หลักเป็นเป็นเป็นผู้เปิดสงครามหลักหลักหรือว่าทำสงครามหลักเนี่ยนะฮะคุณต้องมีความพร้อมในประเทศมากๆไงโดยเฉพาะอย่างยิ่งความพร้อมของ
อาจารย์ อือฮึ อืม
real sector เพราะว่า financial sector service sector มันจะช่วยอะไรคุณได้แหละถ้าเกิดสงคราม
อืม
คือการเกิด subprime การเกิดอะไรต่างๆเนี่ยมันยังเกิดในบรรยากาศที่หนึ่งอะไรครับหนึ่งก็คือ ก็คือเครดิตของอเมริกามันยังดีอยู่
อืม
นะครับ และข้อที่สองก็คือว่าอเมริกากับความสัมพันธ์กับโลกเนี่ยมันยังดีอยู่โดยเฉพาะอย่างยิ่งความสัมพันธ์กับจีน
ค่ะ
คุณคงจำได้ตอนที่เกิด subprime เนี่ย
ค่ะ
เป็นไงครับรัฐมนตรีคลังของอเมริกาจะต้องเดินสายหาจีนทันที
อืม
ขอให้จีนเนี่ยช่วยซื้อพันธบัตรเพิ่ม
ค่ะ
แล้วก็จีนก็ซื้อเพิ่มมากมายนะครับนะมันจึงขึ้นมาเป็น หนึ่งจุดสาม ล้านล้านเหรียญได้ไงในเวลาต่อมาใช่ไหมฮะอ่านะครับเฮนรี่พอลสันเนี่ยเดินทางไปจีนนะฮะนะนะครับนะเฮนรี่พอลสันเป็นรัฐมนตรีคลังในสมัยในสมัยของจอร์จ ดับเบิลยู บุชนะและขณะเดียวกันเนี่ยเป็นไงครับก็มันก็เลยทำให้การหมุนของของไอ้เงินโลกเนี่ยนะฮะมันสามารถหมุนได้ แต่ว่าขณะเพราะอะไรครับเพราะอเมริกาอย่างน้อยเนี่ย ผมคิดว่า image and credibility เนี่ยมันยังดี
ดี อา
แต่ลองถ้าคุณดำเนินการแบบแบบที่เป็นอยู่ทุกวันเนี่ย
ค่ะ
โดยนโยบายของทรัมป์เนี่ยถามว่า
ค่ะ
image กับเครดิตของอเมริกามันมันลดลงหรือเพิ่มขึ้นครับคุณนาวครับเรามาช่วยผมคิดหน่อย
ลดลง <chuckles> ลดลงอาจารย์ไม่ค่อยมีใครเชื่อคุณทรัมป์แล้วตอนเนี้ย
ครับ
<chuckles> แกพูดอะไรออกมาเนี่ย
เพราะแม้ตอนนี้แม้แต่ดอลลาร์แม้แต่พันธบัตรรัฐอเมริกามัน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 ก็ไม่ไม่ใช่ safe safe haven เหมือนเดิมอีกแล้ว
คนก็เปลี่ยนมาถือทองกันมากขึ้นนะอาจารย์สะสมเนี่ย
ใช่
เซ็นแบงก์เนี่ย
ใช่นะครับนะนะฉะนั้นนะครับเพราะว่าเพราะว่าทรัมป์ด้านหนึ่งก็คือ ระยะสั้นๆได้ประโยชน์มากมายจากนโยบายแบบนี้นะฮะ
ค่ะ
ซึ่งผมเรียกว่านโยบายแบบนี้ว่าอะไรครับ Neo Economic Colonization
เออ คืออะไรคะ
ก็คือ ลัทธิ นะครับอาณานิคมทางเศรษฐกิจแผนใหม่
อืม อืม
นะครับก็คืออะไรครับก็คือหนึ่ง real sector ทั่วโลกคุณต้องวิ่งผวาเข้าหาอเมริกาไปขอเจรจาภาษี อย่างที่เป็นอยู่ในขณะนี้
ค่ะ ค่ะ
นะครับ แล้วก็ขณะเดียวกันเป็นไงครับแล้วก็ขณะเดียวกันเงินที่เหลือที่คุณไม่กล้าลงทุนคุณก็มาลงทุนในภาค financial sector ของอเมริกาไง
ค่ะ
แล้วฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นเงินจาก real sector เงินจาก financial sector มันก็จะผวาเข้าหา Wall Street ใช่ไหมแล้วต้องเชื่อฟัง ถ้าคุณไม่เชื่อฟังเขาก็จะออกจดหมายมาหาคุณอยู่เรื่อยๆไง แล้วมันก็ข่มขู่คุณ
ค่ะ
hijack คุณอยู่เรื่อยๆไงใช่ไหมครับ
เออ
อันนี้เรียกว่า neo economic colonization
เออ
นะ
ลัทธิล่าอาณานิคม
ทางเศรษฐกิจแผนใหม่
แบบใหม่ในการข่มขู่อืม
นะนะครับ
ค่ะอาจารย์ขาเขามีความเชื่อกันแบบหนึ่งนะคะว่าเอ่ออเมริกาเนี่ยเหมือนว่าพยายามที่จะสร้างความวุ่นวายอะไรขึ้นแบบนี้เนี่ยโดยที่บอกว่าเป้าหมายเขาคือเพื่อที่เขาเก็บรายได้ให้ได้มากที่สุดนะคะแล้วก็เอาไปลดหนี้ก็คือลดการขาดดุลการค้าเขาแล้วก็เอาไปลดหนี้เขาด้วยไอ้เพดานหนี้เขาเขาขาดดุลแฝดอยู่สองสองดุลอันนี้เนี่ยแต่คนก็มองว่าอันนี้เนี่ยด้วยความที่เขาเป็นหนี้จนเกินไปเนี่ยคือโดนัลด์ทรัมป์ต้องการที่จะอยากล้างไพ่ใหม่หรือเปล่าที่แบบว่า <laughs> พอเกิดสงครามอะไรขึ้นปุ๊บก็ไม่ต้องใช้หนี้ละ เขาก็เอาไปผูกโยงกับเรื่องของการนำเข้าไปสู่สงครามแล้วก็เราเพิ่งเห็นคุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเพิ่งสั่งถล่มอิหร่านไปนะคะแล้วตอนนี้เห็นบอกอิหร่านก็ยังไม่ยอมแบบว่าจะผลิตคือพัฒนาในเรื่องของอาวุธนิวเคลียร์ต่ออาจารย์มองว่านี่มัน มันเป็นเรื่องที่คิดไปเองหรือมันมีเข้าเค้าลางในมุมของนักเศรษฐศาสตร์นะอาจารย์เป็นนักเศรษฐศาสตร์หรือมันมีมุมเค้าลางว่าเออมันน่าจะจริงนะคะ
ผมอยากให้คุณเอาช่วยผมคิดนะฮะช่วยผมวิเคราะห์นะฮะ ว่าทำไมทรัมป์จึงเก็บภาษี
ค่ะ
เหล็กอลูมิเนียมทั้งหลายเนี่ยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำไมทรัมป์อยากให้เหล็กอลูมิเนียมแล้วก็แร่ธาตุอื่นๆเนี่ยกลับบ้านมากมายเหลือเกิน
อืม
ทำไมทรัมป์เก็บภาษีรถยนต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยังไงก็ต่อรองไม่ได้ญี่ปุ่นเนี่ยเจรจารถยนต์เนี่ยเป็นหัวใจหลักของญี่ปุ่นเลยที่ต้องการให้มีการลดทอนให้เหมือนกับที่อเมริกาลดทอนให้แก่อังกฤษ แต่ทำไมทรัมป์ไม่ยอมลดให้
ค่ะ เออ
ก็เพราะว่าเขาต้องการให้อุตสาหกรรมยุทธศาสตร์เหล่านี้กลับบ้านไง
ทำไม อ๋อ
ให้แร่ธาตุเหล่านี้กลับบ้านให้พลังงานกลับบ้าน
ค่ะ
นะครับซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็คิดต่อได้เลยว่าก็คือเพิ่มความเข้มแข็งในสิ่งที่อเมริกาอ่อนแอ
อืม
ก็คือความอ่อนแอของ real sector
อืม
อเมริกาเข้มแข็งใน service sector กับ financial sector แต่ไม่ใช่
ค่ะ
real sector real sector ตั้งแต่ต้นน้ำมาถึงกลางน้ำต้นน้ำก็คือพวกแร่ธาตุต่างๆแม้แต่
อืม
rare earth ใช่ไหมครับนะอะไรทั้งหลายนี่นะฮะอ่าที่คุณจะต้องกลับบ้านอย่างมีนัยสำคัญ อุตสาหกรรมยุทธศาสตร์นอกจากรถยนต์แล้วนะครับ ถามเถอะถ้าคุณเกิดสงครามขนาดใหญ่ขึ้นมา คุณไม่มีรถยนต์นี่นะฮะนะครับอ่าหรือแม้แต่ไอ้รถยนต์ที่ใช้ในในในการสู้รบนี่นะฮะอ่าคุณจะสู้รบได้ได้ได้สักกี่เดือนครับนะฮะนะ
อืม อืม
ฉะนั้นพวกนี้มันต้องกลับบ้านแล้วก็อะไรครับที่กลับบ้านคืออะไรครับไอ้บรรดาพวกอิเล็กทรอนิกส์เช่นพวกเซมิคอนดักเตอร์มันต้องกลับบ้าน
อืม
และอะไรต้องกลับบ้านด้วยครับ pharmaceutical ต้องกลับบ้าน
อืม
นะฮะฉะนั้นเราเห็นเลยว่าว่าว่าจริง
อืม
ๆ แล้วเนี่ยเขาไม่ไม่ได้ทำกันแบบตามอำเภอใจอย่างเดียวนะครับ
อืม
ผมว่ามันมีความจุดซ่อนเร้นทางความคิดทางยุทธศาสตร์แฝงอยู่ด้วย
มียุทธ
ก็คือต้องใช้ระยะเวลาสั้น
อืม
ๆ ในการบริหารจัดการ real sector ของอเมริกาให้เข้มแข็งให้มากที่สุด เพื่อเตรียมรองรับกับสงครามขนาดใหญ่ที่มีโอกาสเกิดขึ้น
อืม
นะครับ
อืม
อ่าฉะนั้นแล้วเนี่ยการวิธีการใช้ไอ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  reciprocal tariff แบบแบบที่เห็นอยู่ขณะนี้เนี่ยนะฮะแน่นอนเลยนะครับนะก็คือว่ามันจะเกิดขบวนการของการ
ค่ะ
reshore onshore เนี่ยอย่างอย่างอย่างค่อนข้างจะมีนัยสำคัญ
ค่ะ
เพราะตอนนี้คนเริ่มคิดไงว่าเอ๊ะถ้าคุณไปไปไปลงทุนที่ประเทศอื่น แล้วคุณไปเจอภาษี transshipment สี่สิบเปอร์เซ็นต์นี่นะครับมันคุ้มหรือเปล่า สู้กลับไปลงทุนในอเมริกาเลยดีไหมถ้าคุณเจอ
อืม
สี่สิบเปอร์เซ็นต์นี้นะฮะนะครับ
อืม
นะ
ค่ะ
ในอุตสาหกรรมหลาย ๆ ตัวเนี่ยใช่ไหมครับฉะนั้นแน่นอนเลยนะครับ ถึงแม้ว่ามันไม่ไม่สามารถเรียกอุตสาหกรรมกลับบ้านได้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 เป็นส่วนใหญ่นะฮะแต่ว่ามันจะกลับบ้านอย่างน้อยทำให้อเมริกา break even ทางด้าน real sector ได้นะครับ
อืม
เพราะไอ้ความ break even point อันนี้สำคัญมาก
ค่ะ
ไม่เพียงเฉพาะบริหารเรื่องเศรษฐกิจอย่างเดียว มันยังบริหารเรื่องการเมืองและความมั่นคง บริหารความปัจจัยภูมิรัฐศาสตร์ได้ด้วยในขณะเดียวกัน
อืม
นะครับ
ค่ะ แต่คำถามใหญ่ก็คือว่า แกจะไปทำสงครามกับใครสหรัฐอเมริกา จีนเหรอคะอาจารย์ หรือว่าจะเป็นสงครามกับชาติไหนอะคะ
โอ้ ตอนนี้เขาก็เล็งเห็นแล้วว่าความขัดแย้งระหว่างอเมริกากับฝ่ายที่ไม่ใช่อเมริกาที่เป็นฝ่ายตรงกันข้ามเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
แน่นอนมันก็มีทั้งจีนมีทั้งรัสเซีย
อืม
แต่ถามว่ารัสเซียดีมันมีทางดีกันได้ โดยด้วยด้วยเหตุผลหลายๆข้อนะมากมายนี่นะฮะนะแล้วก็ข้อสำคัญคือเหตุผลเพราะว่าการของปัจจัยภูมิรัฐศาสตร์โลกขนาดนี้มันก็ยิ่งต้อนให้รัสเซียกับจีนต้องจับมือกันแน่นมาก
อืม อือ ไต้หวันกับจีน อย่างงี้ใช่ไหมคะอาจารย์ อันนี้ก็ซุ่มเสี่ยง
อะไรไต้หวันกับจีนอะไรทั้งหลายนี่นะครับอะไรหลายๆตัวแปรเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
และถ้าเผื่อจีนจับมือกับรัสเซียจับมือกับบรรดาชาติอื่นๆเช่นอิหร่านอะไรทั้งหลายนะฮะถึงแม้ว่ามันยังยังไม่ได้มีสัญญาณภาพที่เท่าเทียมกันนะฮะแต่มันก็มีอะไรหลายๆอย่างอะนะนะครับที่ที่นำไปสู่การสร้างโอกาสและยิ่งไปจับมือกับบรรดาชาติบริกนะฮะไอชาติ
ค่ะ อืม ค่ะ
ชาติบริกทั้งหลายเนี่ยซึ่งหลายๆชาติเราก็เห็นกันอยู่ละว่าว่าว่าเขาไม่ได้มีความสัมพันธ์กับอเมริกาที่มากมายนะ
ค่ะ อืมค่ะ
แต่และและยิ่งเลยเห็นว่าจีนเนี่ยเป็น real sector economy และชาติส่วนใหญ่ในโลกมันเป็น real real sector economy กันทั้งนั้น และจีนก็พร้อมที่จะขยายฐานการผลิตขยายไอไอไอ
อืม
supply chain ออกมานอกประเทศ ก็สามารถสร้างพันธมิตรได้มากมาย ฉะนั้นแล้วคุณก็ต้องหาวิธีการ
ตัดแขนขา
ปิดล้อม contain สร้างข้อจำกัด
อืม
นะอ่า
อืม อืม
<laughs> อย่างอย่าง อย่างที่เห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ
ค่ะ
ฉะนั้นก็เลยเห็นเลยเลยว่าเพราะเพราะผมดูแล้วนี่นะครับว่า สภาวะของการหมุนหนี้ของอเมริกาเนี่ย ผมยังคิดว่าโอกาสที่จะแก้ไขปัญหาหมุนให้ได้สำเร็จในระยะยาวเนี่ยผมว่ายาก
อืม อืม ค่ะ
ทรัมป์เนี่ยเขาเก็บภาษีล่าสุดนี่นะครับที่บอกว่าทั่วโลกเนี่ยเก็บแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอ นะครับเป็นร้อยประเทศเนี่ยนะอาจจะโดนหนักๆก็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 สิบกว่าประเทศนะครับที่ที่เป็นเกินดุลการค้าแก่อเมริกามากๆเนี่ย
อืม อืม
มันเท่ากับอะไรครับถ้าเราดูถึงไอ้กฎหมายล่าสุดก็คือไอ้ Big Beautiful Beautiful อ่า Big and Beautiful อ่า Bill Act นี่นะ มันก็เท่ากับ การขาดดุลงบประมาณเพิ่มขึ้น ในสิบปีข้างหน้านี้ ก็คือประมาณสัก
ค่ะ
สามถึงสี่ล้านล้านสามถึงสี่ล้านล้านเหรียญสหรัฐ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
และอันเนี้ยเขาจึงตั้งเป้าการก่อเพดานเพดานหนี้ใหม่ไว้ที่ห้าล้านล้านเหรียญเผื่อเอาไว้ไง และไอ้สามถึงสี่ล้านล้านเหรียญที่ต้องขาดดุลเพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับ
อืม
คุณจะต้องมีเงินมาช่วยชดเชย และคุณนาวลอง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 ช่วยผมคำนวณนะฮะ แต่ละปีของไอ้ reciprocal tariff ที่ทรัมป์ประกาศจะเก็บเนี่ยนะฮะ
อืม
เมื่อมันเห็นภาพชัดได้แล้วมันได้จะได้ได้เงินปีละเท่าไหร่ครับ
อืม
อเมริกานำเข้า สามจุดสี่ ถึง สามจุดห้า ล้านล้านเหรียญต่อปี
ค่ะ
ถ้าคุณเก็บภาษี สิบเปอร์เซ็นต์ ทั่วหน้ากันคุณก็ได้ประมาณ สาม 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 สามแสนห้าหมื่นล้านใช่ไหมฮะเหรียญต่อปีใช่ไหมฮะ มันก็เท่ากับ เป้าที่เขาเล็งว่าจะต้องมีการก่อหนี้เพิ่ม ปีละประมาณ สามถึงสี่ ล้านเหรียญ
อืม
มันมันก็มันก็จะหมุนไม่ได้ไงเพราะอะไรครับเพราะอเมริกาขาดดุลงบประมาณอยู่แล้ว
อืม
แต่ละปีเนี่ยงบ อเมริกาก็ขาดดุลงบประมาณร่วมสอง สองล้านล้านเหรียญอ่ะ เพราะว่าทุกปีเนี่ยอเมริกาต้องใช้เงินงบประมาณประจำปีประมาณสัก
ค่ะ
ประมาณสักอ่าเจ็ดล้านล้านเหรียญอัพ
อือฮึ
แต่ว่า ตอนที่ยังไม่ได้มีไอ้การ การมีไอ้ reciprocal tariff เนี่ยเขาก็เก็บภาษีได้ประมาณสัก สี่จุดแปด ล้านล้านเหรียญ
ค่ะ
นะครับมันก็ขายไปประมาณสักสองล้านล้านเหรียญเศษประมาณสองล้านล้านเหรียญกลมๆนะฮะ นะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยพอเขาเพิ่มไอ้ reciprocal tariff ขึ้นมาเนี่ย เขาได้เงินอีกมาเนี่ยผมว่าเฉลี่ยก็มาสักไม่หนีสักสามสี่แสนล้านเหรียญต่อปีอะนะครับ มันก็เท่ากับสิ่งที่เขาจะต้องก่อหนี้เพิ่มไง มันก็เท่ากับเป็นการต่อลมหายใจใช่ไหมครับว่าว่าไปเมื่อไงแล้วโอ้โหตัวเลขมันออกมาเนี่ยแต่ถึงเวลาแล้วโอ้โหคุณต้องไปของบประมาณขอเอ่อเพราะว่าตามกฎหมายของอเมริกาเนี่ยตามตามกฎหมายของเขาเนี่ยเวลาคุณจะก่อหนี้เพิ่มคุณเวลาเวลาคุณจะขาดดุลงบประมาณคุณต้องคุณต้องคุณต้อง
อืม อืม ค่ะ อะฮะ ค่ะ
approve จากรัฐสภาไง นะทั้งสองสภาใช่ไหมครับนะอ่านะฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยมันก็เลยมันก็เลยผ่อนเบาไอ้ภาวะของไอ้สามสี่ล้านเหรียญต่อปีเนี่ยที่เขาจะต้องขาดดุลงบประมาณเพิ่มเนี่ยนะฮะอ่า
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
นะผมว่าทรัมป์มองมองแค่นี้แหละมันจะให้เก็บภาษีแล้วก็แล้วก็สร้างความปั่นป่วนให้แก่โลกอย่างที่เป็นอยู่ในขณะนี้นะครับ
ค่ะ อา อืม ค่ะ อุ๊ย แต่ถ้าฟังจากที่อาจารย์วิเคราะห์เนี่ย คือทางด้านของอเมริกาเขาก็อยู่อย่างหวาดระแวงเหมือนกันนะคะอาจารย์ ทั้งเรื่องของ เอ่อ เศรษฐกิจ แล้วก็เรื่องของการเมืองนับจากนี้ไป แล้วก็ตัวของเขาเองด้วยเรื่องของฐานะการเงินอีก
ครับ
คราวนี้มันก็เลยกลับมาอย่างที่นโยบายที่กลยุทธ์ที่โดนัลด์ทรัมป์เขาทำแบบนี้ ก็เพราะว่าปกป้องเรื่องของความมั่นคงด้วย
ครับ
แล้วฟังจากอาจารย์พูดก็เหมือนว่า อาจารย์ก็ไม่ได้ตอบตรงๆนะคะว่า อาจารย์นักเศรษฐศาสตร์มองว่า เอ๊ะ เขาทำอย่างนี้คือตั้งใจที่จะล้มกระดานแล้วก็ไปสู่สงครามโลกครั้งที่สามแต่ว่าลักษณะที่เขาทำอ่ะมันเหมือนเป็นการเตรียมพร้อม เตรียมพร้อมด้วย ถ้าเกิดสงครามอะไรขึ้นมาเนี่ย ไอ้พวก real sector เขาเนี่ยต้องแข็งแรง เพราะว่าถ้าไม่แข็งแรงเนี่ยมันก็
ใช่
support ไม่ได้ ความเข้มแข็งของประเทศก็คือหมายถึงเรื่องความมั่นคงอีกนั่นแหละ
เพราะว่าการเกิดสงครามครั้งใหม่หรือว่าสงครามโลกครั้งที่สามเนี่ยถ้าสมมติเป็นอย่างนั้นนะฮะ มันจะไม่ใช่อเมริกาประเภท <laughs> มาเข้ามาร่วมแจงมาเข้าทีหลังเหมือนกับสงครามโลกทั้งสองครั้ง
ค่ะ
อย่าลืมนะครับสงครามโลกครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองอเมริกา เป็นผู้มาทีหลังอย่างมากๆทั้งคู่เลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งสงครามโลกครั้งที่สองนี่นะนะครับชาติหนึ่งเขาโลกไปแล้วไปต้องสองสามปีแล้วอเมริกาเพิ่งจะเพิ่งจะมาประกาศสงคราม
อืม ค่ะใช่
นะหลังจากที่อเมริกาจีนไอ้ญี่ปุ่นไปถล่มไอ้เพิร์ลฮาร์เบอร์ใช่ไหมครับนะนะเป็นไงครับแต่ว่าครั้งเนี้ย
อืม ค่ะ
ถ้ามันจะเกิดสงครามขนาดใหญ่ก็คืออเมริกาเป็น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  <laughs> เป็นต้นเหตุเป็นผู้นำในการก่อสงครามก็คือเป็นคู่คู่ต่อสู้หลักนะฮะไม่ใช่ให้ยุโรปเป็นผู้ก่อ
ผู้นำ
เหมือนทั้งคู่ของสงครามโลกเมื่อเมื่อ เมื่อเมื่อ เมื่อในช่วงที่ผ่านมาคือครั้งทั้งสงครามโลกครั้งครั้งที่หนึ่งครั้งหนึ่งและครั้งที่สองด้วยนะครับนะ
อืม ค่ะ
ฉะนั้นเมื่อเป็นเป็นคู่ต่อสู้หลักเป็นเป็นเป็นผู้เปิดสงครามหลักหลักหรือว่าทำสงครามหลักเนี่ยนะฮะคุณต้องมีความพร้อมในประเทศมากๆไงโดยเฉพาะอย่างยิ่งความพร้อมของ
อาจารย์ค่ะ อืม อืม
real sector เพราะว่า financial sector service sector มันจะช่วยอะไรคุณได้แหละถ้าเกิดสงคราม
อืม
เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลและข่าวสารด้านการลงทุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ทุกช่องทางของ Money Chat นะคะ